จุดเด่นคือเราเป็นกอง Dynamic นะครับกลยุทธ์การลงทุนของเราคือตอนนี้เราเน้นสภาพคล่องนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆไส้ในของกอง P-Bond อันนี้ 90% อยู่ในพันธบัตรรัฐบาล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับเหมือนเคยวันนี้อยู่กับผมพชร ปัญญายงค์และทีมงานนะครับติดตามกันต่อในช่วงพิเศษแบบนี้นะครับที่มีการขายกันออกมาในตลาดทุนไทยเนี่ยนะครับในช่วงพิเศษครับช่วงของ Wealth Fitness โดย PhillipCapital นะครับซึ่งในวันนี้เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณ Thiyachai Chong นะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบลจ. ฟิลลิปประเทศไทยนะครับแนวโน้มการที่มีการเทขายกันออกมาในช่วงก่อนหน้าจะยังยาวนานกันอีกขนาดไหนนะครับตราบใดที่ตลาดทุนไทยเปิดตราบใดที่ Covid-19 ยังอยู่กับเราจุดนี้แหละครับเราลองไปดูฮะพบว่าการ panic sell นั้นไม่ใช่ทางเดียวนะครับ panic buy ก็เกิดขึ้น panic buy คือการซื้ออย่างตระหนกและตกใจมีการซื้อสินค้าเหล่านี้เข้ามาเพราะฉะนั้นบลจ.ไหนหรือบล.หรือในส่วนของบมจ.ไหนที่จะได้รับประโยชน์บ้างวันนี้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห panic sell กันค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับเราเห็น Circuit Breaker เข้ามาในประวัติศาสตร์ไทย 2-3 ครั้งเนี่ยนะฮะแนวโน้มจากนี้เป็นอย่างไรในมุมมองคุณติยชัยครับในส่วนของภาพรวมของเศรษฐกิจไทย
ครับผมคิดว่าตอนนี้คือทุกคนก็กังวลเรื่องเหตุการณ์โควิดนี้นะครับคือถ้าเราดูจากระดับโลกก่อนนะครับคือความเสี่ยงของโควิดคือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะยืดเยื้อเป็นขนาดไหนนะครับ
ครับ
ณตอนนี้โควิดมันยังไม่แพร่ระบาดไปที่ประเทศที่จนๆอยู่นะครับซึ่งจุดที่มันจะรุนแรงที่สุดอาจจะยังไม่ถึง
ครับ อ่า
นะครับซึ่งมันก็มีความเสี่ยงนี้นะครับที่สร้างความไม่แน่นอนในตลาดนะครับ สำหรับเศรษฐกิจไทยนี่นะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงคือเพราะว่าพลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไทยคือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
เราเห็นตัวเลขจากต้นปีนะครับ นักท่องเที่ยวจากเมืองจีนลดลงมากกว่า
ครับผม
90% ณ ปัจจุบันเมืองไทยปิดประเทศไม่ว่านักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวจากอเมริกา จากยุโรปจากออสเตรียทั่วโลกก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว
ครับ
ยิ่งกว่านั้นนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็คงจะ ลดลงอย่างยิ่งนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อกับเศรษฐกิจรวมของประเทศไทยครับ
ครับผมนะฮะเป็นหนึ่งใน sector หลักเลยก็เป็นภาคบริการซึ่งเรานำเข้ามาก็คือในส่วนของนักท่องเที่ยวจุดนี้เราถูกปิดไปแล้วนะครับก็อาจจะมีระยะเวลาที่ต้องประวิงหรือรออีกสักพักหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดหลักที่คุณติยชัยและทีมงานกังวลอยู่
ใช่ครับใช่ครับจริงๆคือเราก็ดูในภาพรวมนะฮะในระยะสั้นเราก็ค่อนข้างติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าข่าวดีคือเราก็เห็น
ครับ
นโยบายจากการคลังไม่ว่าเป็นนโยบายการคลังหรือนโยบายการเงินที่ออกมาก็สามารถได้ช่วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเหตุการณ์โควิดนี้มันจะยืดเยื้อนานกว่านี้นะครับมันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่
ครับ ครับ
กระสุนที่เหลือมัน
อ่า
คงจะลดลงแล้วนะครับครับ
ครับ ครับผมคือ best come best หรือเลวร้ายน้อยสุดเนี่ยคงได้เห็นระยะเวลาอีกสักประมาณเดือนหนึ่งที่มันจะกระทบในส่วนของท่องเที่ยวและภาพรวมของเศรษฐกิจนะฮะทีนี้แหละนักลงทุนอย่างเราเนี่ยรอไม่ไหวหรอกเดือนหนึ่งรอสัปดาห์หนึ่งยังเหนื่อยเลยนะฮะจะเห็นได้ว่ามีแรงเทขายกันออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการปรับตัวอย่างไรในมุมมองที่จะแนะนำอย่างไรให้นักลงทุนในช่วงนี้
ครับที่ผมขออนุญาตถอยหลังนิดนึงก่อนนะครับคือเหตุการณ์นี้มันไม่เหมือนกันกับวิกฤตอื่นเพราะมันเป็นคล้ายๆกับถ้าสมมติเราจินตนาการนะครับ
ได้ได้ครับ อ่า ครับ
ว่าเรากดปุ่มหยุดหรือว่ากดปุ่ม pause
ครับ
สำหรับเศรษฐกิจโลกไว้แต่ว่าไม่ใช่
อ่า
แค่เพียง10วินาทีแต่ว่าอาจจะเป็นหลักเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
ความเสี่ยงอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับหนึ่งคือความเสี่ยงใน มุมของในการผิดนัดชำระหนี้เพราะใช่ครับเพราะว่าในเวลาที่รายได้มันลดลงเยอะหรือว่าไม่ได้เข้ามานะครับเรายังมีค่าใช้จ่าย
default ครับ
และยังมีหนี้สินอยู่ครับครับนั่นเพราะว่าสาเหตุนี้นะครับเราต้องระมัดระวัง ครับสำหรับนักลงทุนนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูว่าระยะเวลาการลงทุนของเราเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับที่ต้องการสภาพคล่องที่เยอะเราก็อาจจะเลี่ยงไปในพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นไปก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
สำหรับนักลงทุนระยะกลางนะครับแล้วก็
ครับ
ยังมี option อื่นอย่างเช่นกองทุนรวมทองคำที่มีสภาพคล่องสูง
อ่า
นะครับเพราะสภาพคล่องค่อนข้างสำคัญในเวลานี้แต่ในเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับอย่างเช่น2ปีถึง5ปีนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราสามารถได้ลงทุนในบริษัทในอุตสาหกรรมในธุรกิจที่ยังมีพลังขับเคลื่อนอยู่ที่ได้รับผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้
อ่า ครับ
และในเวลาเดียวกันมีความแข็งแกร่งที่สามารถรอดได้ครับ ความที่มันคล้ายๆกันนะครับคือจริงๆตอนเหตุการณ์ Hamburger Crisis ที่เกิดขึ้นมานะครับผมก็อยู่ที่อเมริกาณตอนนั้นแล้วก็ผมเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับซึ่งเราก็เห็นในเหตุการณ์เวลามีอะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นนะครับสภาพคล่องจะหายไปทันทีจากตลาดเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้นักลงทุนบางทีอาจจะตกใจนะครับมันก็คล้ายๆกันกับตอนนี้ที่เราเห็นในตลาดตราสารหนี้ที่นี่นะครับแต่ว่าผมคิดว่านักลงทุนต้องเข้าใจนะครับว่าสาเหตุมันคือสภาพคล่องของตลาดมันไม่ใช่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมาจากการ
ครับ อ่าครับ ครับ อืม ครับ
ผิดนัดชำระหนี้ใช่ครับใช่ครับซึ่ง
ผิดนัดชำระ
มันแตกต่างกันเพราะว่านโยบายการเงินสามารถได้แก้ไขปัญหาของสภาพคล่องนี้แล้วก็เราก็เห็นอยู่ไม่ว่าจากแบงก์ชาติที่เมืองไทยหรือว่า
อ่า ครับ
Federal Reserve ที่ US ครับ
อ่าตอนนั้นนี่ถึงต้องขนาดต้องอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบ
ใช่ครับ
ที่เรียกกันว่า QE
ใช่ครับ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการมาตรการคล้ายๆกันแต่คงไม่ต้องหนักหนาขนาดต้องอัด QE เข้ามา
ครับจริงๆ ถ้าเราดูจาก นโยบายกระทรวงการคลังนะครับตอนนี้เขาอัดเงินมากกว่าตอนนั้นอีกครับ
ครับ อ่า
ที่อเมริกาเพิ่งประกาศว่าเขาจะอัด 2 ล้านล้านเหรียญเข้าไปในระบบเลย
ครับ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าจากมุมมองของรัฐบาลหรือแบงก์ชาตินะครับ ตอนนี้เขาก็เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับนักลงทุนความคิดส่วนตัวของผมคือนะถึงไม่ว่าตอนนี้มันดูเหมือนมีความกังวลนะครับ
ครับ
มีความน่ากลัว แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ผมยังมั่นใจว่า
ครับ
เศรษฐกิจไทยก็สุดท้ายก็ยังสามารถขึ้นมาฟื้นได้ มันแค่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงครับ
ครับผม
คือตอนนี้สิ่งที่เราติดตามอย่างใกล้ชิดคือ
ครับ
การแพร่ระบาดของโควิดอันนี้นะครับใช่ครับว่าความเสี่ยงว่ามันจะแพร่ไปที่ประเทศอย่างเช่นอินเดียแอฟริกา
Covid-19 ครับ อืม
บังกลาเทศ เพราะว่าประเทศพวกนี้นะครับมีความเสี่ยงสูงในการว่าระบบ
ครับ สาธารณสุขของเขาโรงพยาบาลเขาไม่ได้ดีเท่าเรา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ค่อยทันสมัยไม่ค่อยพร้อมตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงที่เรากำลังดูอย่างใกล้ชิด
ครับ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงระยะสั้นไปแล้วเรามาพูดถึงระยะกลางมั่งฮะ
ครับในระยะกลางมี 2 ทางนะครับที่นักลงทุนสามารถเลือกได้นะครับ 1คือนักลงทุนสามารถได้โยกเงินลงกระจายความเสี่ยงเข้าไปในทองคำนะครับ
ครับ อ่าครับ
อย่างเช่นผ่านกองทุนรวมทองคำที่มีสภาพคล่องสูงครับ
ครับผม
และสามารถได้ลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญคือเราต้องดูไส้ในนะครับของกองทุนรวมนี้ว่าถ้าสมมุติว่าสภาพคล่องมันหายไปเรายังสินทรัพย์ที่อยู่ในกองนี้ยังสามารถไปได้ต่อไหมครับ
ครับ ครับผม ระยะสั้นมีกองแนะนำไหมฮะระยะสั้น
ครับสำหรับระยะสั้นนะครับผมแนะนำของจากที่ทางฟิลิปนะครับเรามีกองทุนรวม
ครับ
P-Cash นะครับที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นอย่างเดียวนะครับ
P-Cash ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่ดีที่สุดเลยนะครับและไม่มีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เพราะว่าอันนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาล
อืม รัฐบาล อ่า
ของประเทศไทย
ฉะนั้นในระยะกลางเมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปเป็นกองไหนดีครับ
ครับ ครับสำหรับทองคำนะครับมีกองทุนรวมP-Gold
ครับ
นะครับจุดเด่นของ
P-Gold ครับ
P-Gold นี้คือกองทุนรวมนี้จะลงทุนในสินทรัพย์ Spider Gold เป็น ETF ทองคำที่มีสภาพคล่องแล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
อ่า ครับผม Safe Haven นั่นเองนะมีไว้ก็ปลอดภัยกว่านะครับนอกเหนือจากทองแล้วระยะกลางแนะนำอะไรครับ
ใช่ครับ ครับยังมีอีกกองหนึ่งนะครับเป็นกองทุนรวม P-Bond ของ Phillip Asset นะครับอันนี้เป็นกองทุนตราสารหนี้ไทยนะครับที่มีกลยุทธ์ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยและหุ้นกู้ของไทยที่มีคุณภาพสูง
ครับ
investment grade ทั้งหมดเลยแต่ว่าจุดเด่นคือเราเป็นกอง
อ่า
Dynamic นะครับกลยุทธ์การลงทุนของเราคือตอนนี้เราเน้นสภาพคล่องนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆไส้ในของกอง P-Bond อันนี้ 90% อยู่ในพันธบัตรรัฐบาลนะครับแล้วก็เราก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดในเวลาที่เราเห็นว่าสภาพคล่องเริ่มดีขึ้นนะครับเราก็ทยอยเข้าไปใน
โอเค
หุ้นกู้เอกชนที่มีคุณภาพสูงนะครับแต่ณตอนนี้เราเน้นความปลอดภัยเราเน้นสภาพคล่องอยู่ครับ
ครับ P-Bond Dynamic ไว้ใจได้คือมีการโยกนะฮะช่วงไหนที่มันเสี่ยงสูงปุ๊บกลับมาที่รัฐ back up
ถูกครับ
นะฮะช่วงไหนที่เริ่มจะมีการ pick up หรืออัตราการเติบโตเริ่มสูงเนี่ยกลับไปที่
ครับ ครับ
ตราสารหนี้เอกชนนั่นเองนะ P-Gold P-Bond ระยะกลาง
ใช่ครับ ครับ
นะครับยาวหน่อยฮะถือแบบ ไม่มองแล้วฉันมองข้ามโควิดไปเลยยาวไปเลย
ครับสำหรับนักลงทุน
ครับ
ที่สามารถลงทุนระยะยาวได้นะครับอย่างเช่น
ครับ
2 ปีถึง 5 ปีขึ้นไปนะครับผมคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยเพราะเราสามารถได้ลงทุนในสินทรัพย์ด้วยราคาที่ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าเราต้องดูไส้ในของกองนี้ว่าเป็นยังไงนะครับผมแนะนำกองทุนรวม
อ่า
Phillip World Innovation Fund หรือกอง PWIN
อ่า ครับ
เพราะว่าเรามีกลยุทธ์การลงทุนที่เราเจาะเข้าไปดูรายละเอียดผมยกตัวอย่างไส้ในของกองนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราก็ลงทุนในหุ้นของ
ครับ
Alphabet ที่เป็นบริษัทแม่ของ Google กับ YouTube ซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็ทราบในเวลาที่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์โควิดยืดเยื้อกว่านี้ใช่ไหมครับถ้าคนต้องอยู่ที่บ้านเป็นหลายๆเดือนทุกคนก็ยังใช้เน็ตอยู่ดีใช่ไหมครับทุกคนก็คงจะเล่น
ใช่ครับ ครับ ใช่
YouTube ดู YouTube มากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งหุ้นของ
ครับ
Google ก็จะรับผลประโยชน์มากขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเราดูความแข็งแกร่งของบริษัทนี้นะครับ
อ่า
ผมดูจากงบการเงินของเขานะครับ
ครับ
ปริมาณเงินสดของ Google นะครับมันมากกว่า 10 เท่าถ้าเทียบกับจำนวนหนี้สินระยะยาวของ Google ซึ่งแปลว่าถ้าสมมุติว่า
อ่า
worst case scenario เลยนะครับ Google ไม่มีรายได้ Google ก็ยังรอดอยู่แต่ว่าเราก็เห็นว่าโอกาสที่
ฮะ
Google ไม่มีรายได้ก็น้อยมาก
น้อยมาก
จริงๆมีโอกาสที่ได้รายได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
อ่า
ตัวอย่างที่2นะครับของอันนี้คือจริงๆ
ครับ
Top Holding ของเราคือมีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เราลงทุนผ่าน Fund of Fund คือเป็นหุ้น Illumina
ครับ
อันนี้เป็นหุ้นที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าจริงๆมันเป็น บริษัทที่ผลิตระบบแล้วก็เทคโนโลยีในการอ่านพันธุกรรมของโรคต่างๆไวรัสหรือว่าของผู้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็มันก็ได้รับใช้ใน
อืม ครับ
95% ของโรงพยาบาลทั่วโลกเลยครับซึ่งโดยเหตุการณ์โควิดนี้เราก็เห็นอย่างชัดเจนว่าทุกคนก็ต้องใช้เทคโนโลยี
ครับ อืม
ในการอ่านพันธุกรรม
ครับ
ของ Illumina นี้และก็ความแข็งแกร่งอันนี้ก็สูงมากนะครับเพราะว่า
อ่า
จำนวนหนี้สินรวมเลยนะครับทั้งระยะสั้นกับระยะยาวนะถ้าเทียบกับเงินสดที่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนี้นะครับมีปริมาณมากกว่า2เท่าเลยครับ
อ่า
ซึ่งเราก็ดูจาก2มิติความเสี่ยงนะครับความแข็งแกร่งและรายได้ของบริษัทนี้ถ้าสมมุติว่าวิกฤตนี้ยังติดอยู่เราก็ยังสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องไหมครับ
ครับ โอ้ PWIN
ครับ
นะฮะ World Innovation Fund นั่นเองนะครับก็เป็น
ครับครับ
Mega Trend นะครับซึ่งเราพูดกันมาพอสมควรแล้วนะครับโอ้สองบริษัทที่คุณเตียชัยเกริ่นมานี้เราได้แตะและได้ใช้เลย
ใช่ครับ ผมคิดว่าวิธีที่เราชั่งน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ สำหรับนักลงทุนนะครับเราต้องดูว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกลงทุนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราสามารถได้ นอนหลับสบายไหมไม่ตื่นขึ้นมา
อ่า ครับ
กังวลนะครับคือถ้าสมมติว่าสำหรับนักลงทุนที่สามารถได้นอนหลับสบายฝันดีนะครับ
ครับ
ก็หมายถึงว่าเราก็สามารถได้ลงทุนในระยะยาวแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในนักลงทุนที่อาจจะต้องมี การใช้จ่าย
ครับ
เงินก้อนนี้นะครับผมก็แนะนำว่าเราอาจจะเลี่ยงไปก่อนแล้วก็ลงทุนในระยะสั้นหรือระยะกลาง สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ที่นอนหลับฝันดีได้นะครับผมแนะนำว่าเราตอนนี้เราสามารถได้เข้าไปในการลงทุนระยะยาวกับราคาที่ดีกว่าเมื่อก่อนอย่างเช่นถ้าเราแตะดูพลังขับเคลื่อนของ
อ่า
Google ของ Illumina ถ้าเราเทียบกับ 3 เดือนที่แล้ว ตอนนี้อาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำแล้วก็เราได้ซื้อกับราคาที่ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมคิดว่านักลงทุนทุกๆคนต้องพิจารณาตัวเอง ว่าความเสี่ยงที่เรารับได้คืออยู่ที่ตรงไหนครับ
สุดท้ายครับถัวเฉลี่ยไหมเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโควิดจะยาวขนาดไหนหรือลงตุ้มเลยหมดเลย
ครับ ผมแนะนำจริงๆ ตอนนี้คือเราก็ทยอยเข้าจากในตลาดก็ได้ด้วยใช้วิธี DCA นะครับ หรือว่าเราก็ลงทุนสักระดับหนึ่งก่อน
อ่า
แล้วก็ wait and see ดูว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี่ยงไปหมดนะครับ เราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าในเวลาที่ตลาดฟื้นขึ้นมานะครับ เราจะไม่ได้เข้าโอกาสนี้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องจับจังหวะนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลามาติดตามสถานการณ์ DCA ไป Dollar Cost Average ถัวเฉลี่ยการลงทุนไป
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณเจียชัยเป็นอย่างมากครับขอบคุณมากครับ
ผมว่าครับ
และอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนนะครับสามารถถามไปที่ฟิลิปได้ที่ www.facebook.com/phillipcapitalthailand นะครับก็สามารถถามได้เลยนะฮะในส่วนของรายละเอียดแต่ละกองที่คุณเตียชัยเกริ่นไปนะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับทีมงานรวยหุ้นครับ